เอาวันนี้ค่ะวันนี้ภูมิมีของเล่นใหม่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องภูมิจะมารีวิวของเล่นนะคะ เป็นชุด ก่อสร้างนะ ก็จะมีพวกของที่เป็นอุปกรณ์สำหรับก่อสร้างนะคะ ไหนแม่ขอดูหน่อยครับ นี่ก็จะเป็นชุดก่อสร้างแบบนี้เลยนะคะ ก็จะอยู่ในหมวกแบบนี้เนาะเป็นหมวกใบสีเหลืองๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านในก็จะมีของ อันนี้ใครซื้อมาให้ครับ
หนูซื้อมาให้น้องภูมิ
พ่อหนูซื้อมาให้ อ๋อ โอเคมาเดี๋ยวแม่แกะให้ดูครับ น้องภูมิแกะออกมาเลย ดูซิว่ามันจะมีของเล่นอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นชุดเครื่องมือช่างนะคะ
นี่
ออกมาแล้ว
ต่อไปนี้ อันนี้
อันนี้คืออะไร รู้เปล่า อันนี้คืออะไร ครีม
ทีม
อันไหนมีอะไรอีก
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เลื่อยแล้วมีอะไรอีก
เลื่อย ใจ
อันนี้ก็เป็นครีม เขาเรียกว่าครีมแบบไว้มัดลวดเนาะ แล้วอะไรอีก
ได้เกกันไก
ไม่ใช่กรรไกรครับเป็นครีมที่มัดลวดครับ อันต่อไปนะคะ ก็เป็นค้อนสีสันสดใส
นี่ไงเอาไว้ชมหนูแต่
นะ แล้วก็มีไหนอีก
เนี่ยเอาไว้ชมหนูไปเนี่ย
มีน็อตด้วยเหรอ อ๋อ มันไว้ทำแบบนั้นน่ะเหรอ มีอะไรอีก
มีแค่นี้แหละเนี่ย
นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน็อตเหมือนกันนะคะ แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นหมวกใบใหญ่สีเหลือง
ใช่ หมวก
นี่ พวกช่างนะคะ เขาก็ต้องใส่หมวกนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะ การแบบสิ่งของเวลาที่ไปแบบเวลาก่อสร้างเงี้ย ของเขาอาจจะร่วงใส่หัวได้ เราก็ต้องใส่หมวกป้องกันนะคะ โอ้โห แบบนี้เนาะ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นของเล่นประมาณนี้นะ ก็เป็นของเล่นเด็กๆนะคะ เป็นชุดเครื่องมือช่าง ตอนนี้น้องภูมิทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวที่
ประกอบน็อตนะ อันนี้พ่อหนูซื้อมาให้ใช่ไหม
ใช่
โอเค ก็ของเล่นก็จะมีประมาณแค่นี้นะคะ โอเค ปิดคลิปเลยครับ
โอเคคุณด้วยนะเจอกันใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ